ข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หัวข้อวันนี้คิดเห็นอย่างไรนะ ถ้ามีการแจกเงินสดเพียงแค่ ห้าพัน บาทก่อนนะครับ แล้วค่อยไปแจกที่เหลือในปีหน้านะครับ ท่านคิดเห็นเป็นประการใดนะครับ หัวข้อ topic วันนี้คือเนื่องจาก คุณภูมิธรรมนะครับ รัฐมนตรีนะได้มีการเปิดเผยว่านะครับ อาจจะมีการแจกนะครับ กลุ่มผู้เปราะบาง หนึ่งหมื่น บาทก่อนในเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด เนี้ย แล้วนะครับสำหรับรอบที่สองอาจจะแจกนะครับ คนละ ห้าพัน บาทนะครับล็อตล็อตที่สองนะครับเนี่ยสำหรับคนที่อยู่ในแอปทางรัฐนั่นแหละนะครับ ที่ลงทะเบียนไว้ในแอปทางรัฐ และไม่เข้าข่ายกลุ่มเปราะบาง ก็คือผู้มีรายได้น้อย ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยนะครับไม่เข้าข่าย ก็จะได้นะครับแบ่งจ่ายเป็นสองงวดนะครับ งวดแรกคือ ห้าพัน บาท แต่ไม่ได้เดือนกันยายนนะ อาจจะได้ไปนะครับ ก่อนปีนี้แหละนะครับ ปีนี้ภายในเดือนธันวาคมนะครับ ปีนี้ แล้วก็ ห้าพัน บาทจะแจกในเดือนในปี หกแปด นะครับ ซึ่งไม่ระบุเดือนนะครับ ท่านคิดเห็นเป็นประการใดถ้ามีการแจกสองรอบ ถามว่าทำไมถึงต้องเลื่อนแจกเป็นสองรอบ ก็คือพูดตรงๆเลยคืองบประมาณไม่เพียงพอ นั่นเองนะครับ จึงไม่สามารถที่แจกได้แล้วแถม ดูดูดูทรงแล้วอาจจะไม่ได้แจกเป็นเงินดิจิทัล อาจจะเป็นแจกเป็นเงินสดนั่นแหละนะครับ โดยรอบแรกแจกเป็นเงินสด ห้าพัน บาท แล้วคาดการณ์ว่า อาจจะมีการแจกเป็นดิจิทัลนะครับใน ห้าพัน บาทในปี หกแปด แต่หลายคนคงไม่พอใจนะครับ ที่จะแจกเป็นดิจิทัล เพราะว่ามันควรจะแจกให้เสมอภาคเหมือนกันนะครับ เพราะตอนเงื่อนไข ที่ระบุมาณตอนแรกเนี่ยนะครับ คือแจกเท่ากันแล้วก็เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้มันมีการเปลี่ยนเงื่อนไขด้วยหลายๆรูปแบบที่เปลี่ยนไปนะครับ แต่กลุ่มเปราะบางเนี่ยได้ภายในเดือนกันยายนนี้แน่นอนนะครับ แต่สำหรับรอบสองก็คงจะได้ภายในปีนี้นะครับ ห้าพัน บาท นะครับ แล้วก็อีก ห้าพัน บาทก้อนหนึ่ง คิดเห็นเป็นประการใดนะครับ ก็สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ถ้าจะกระปิดกระปอยการแจกนะ เพราะงั้นมันจะกลายเป็น เงินสดนะ เป็นโครงการเงินสด ห้าพัน บาทอะไรเงี้ย ไม่ใช่โครงการดิจิทัลด้วย เพราะว่าแจกเป็นเงินสด ไม่ได้เป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ได้เป็น wallet นะครับ นะ หลายท่าน ลองให้ความคิดความเห็นมานะครับ ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างว่าเห็นต่างเห็นควรเห็นอย่างไรนะครับ แต่ชัดเจนแล้วล่ะว่าแจกเป็นเงินสดแน่นอนนะครับ นะในช่วงอาจจะเป็นล็อตแรกนะครับ และแบ่งจ่ายแน่นอนนะครับ ลองดูนะครับ และเดี๋ยวคงมาพูดคุยกันอีกทีหลังการแถลงนโยบายนะครับของครม.นะครับของคุณอุ้งอิงนะครับครม.นายกใหม่ นะเดี๋ยวรอติดตามรับชมกัน ก่อนจากกันนะครับ ขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ สามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับ โดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะ ไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ หนึ่ง หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับ ว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับ ว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับ หรือ Google Play Store นะ พวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาด เพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับ แล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ เพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้ เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ สามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับ แบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับ ใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริง เช่น การันตีได้เงินเร็ว สมัครปุ๊บได้เงินปั๊บ ไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกัน ให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ สาม บอกให้โอนเงินนะ อ้างว่ามีค่าธรรมเนียม ค่าค้ำประกัน เงินมัดจำนะครับ สุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไป คุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับ สามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้ เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ สาม หัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับ อาจเจอ romance scam นะครับ หลอกให้รัก หลอกให้หลง ลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับ แต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับ เป็นมาดนักธุรกิจนะครับ เป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นสาวสวยนะครับ แล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับ ให้เราหลงรักนะครับ เมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับ หลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับ ฝันสลาย เงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับ ส่วนคู่ดีลนะครับ ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ทิปเทคนิคนะครับ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพ อย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูกจะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับ ถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้สองห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA REVIEW นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ